โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Garticphone นะครับผม แล้วจะเป็นคลิปรวมมิตรของหวานเหมือนเคยนะครับผม เดี๋ยวมันเป็นเกมยังไงวะเนี่ยเพื่อนอธิบายดิ
วาดเลียนแบบกับเพื่อนก็กติกามันก็มีหลายข้อแต่ที่เราจะเล่นกันก็คือ ของเลียนแบบก็คือวาดเลียนแบบของเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ ดูในคลิปเดี๋ยวก็รู้ เริ่ม
นะครับ
สัตว์คอแห้ง
ก็ตามนี้ครับเริ่มแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ
แสบคอ
เสียงคอมากตอนเนี้ย
นะ ดูกันนะครับว่าการวาดรูปของผมนั้นเป็นเอกลักษณ์และการวาดรูปนั้นของผมนั้นใช้ลายเส้นที่สวยมากนะครับผมจนเพื่อนหลายๆคนนั้นเลียนแบบผมไม่ได้นะครับ
ก็ใครๆในนี้ก็เลียนแบบไม่ได้หรอกไอ้แต่
รูปง่ายๆเลยนะครับของผมครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ จุ่มเข้าไป รูปที่ดีที่สุดในชีวิตในเวลานี้นะครับผมโอ้ไม่ทันนะคุณผู้ชมครับ
ไม่ทันมาก มาไฮไลท์ฉากไฮไลท์
เรามาชมกันเถอะครับว่า
ถ้ากูสวยสุดแล้ว
ไฮไลท์ของเรานะครับผม
ถ้ากูสวยสุดแล้ว
หนึ่งสองสาม เริ่มแรกของอัลบั้มกู
เอาละครับ นี
นี่่
คนเดียว
เหี้ยทำไมเป็นรูปอย่างนี้ ผมว่าแล้วแต่เป็นรูปใคร นี่รูปของเราเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ดีโอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รูปนี้ได้อยู่รูปนี้ได้อยู่
ไอ้ตัวจิ้งจอกในดอลลาร์ไงคุณไม่ ไอ้จิ้งจอกในดอลลาร์ ไปต่อไป
โอ้
โอ้ก็ซิล่า
อี
โห
อีมา
โอ้ย เท่เท่ นี่ครับก็ซิลล่าระดับโลกครับคุณผู้ชม
อะไรเนี่ย
<laughs>
บ้านเมืองไม่ทัน
คุณผู้ชมดูคนต่อไปนะครับเขาด่าพ่อผมด้วยนะเขาด่าพ่อผมด้วยนะคนเนี่ย
เกิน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 นะเกินเกิน
เนี่ยครับคุณผู้ชมดูข้างบนสิครับ
แน่ๆงงเนี่ย อ๋อระเบิดเหรอ
มันด่าผม กูอ่านไม่ทันไอ้สัส
ปวดคอ
เรามาดูครับเขาจะสานฝันรถของผมยังไงครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูกันนะครับต่อไปในเสีย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่รถกูเหรอ อะไรวะ ไปแล้ว กูจะร้องไห้เดี๋ยว มันไม่ใช่รถกู
เลิก เอา